สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผม อี พี นี้เป็นพี่หมีรีวิวไพ่นะจ๊ะสำหรับที่หมีจีมารีวิวนะครับเป็นอีกหนึ่งในสำรับของค่าย Riffle Shuffle นะครับผมนั่นก็คือ SACRED FIRE นะครับผมตัวนี้นะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้ซีรีส์นี้มีสองสีนะจ๊ะน้องมีสีเขียวกับสีน้ำเงินนะจ๊ะแบบนี้ด้านหน้ากล่องต้องบอกก่อนนะ สองสำรับเนี่ยแน่นอนนะสำรับเนี่ยมันมีสแตมป์นะพี่หมีอาจจะขออนุญาตแกะแค่สำรับเดียวน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่หมีขอดูก่อนว่าสีไหนมันขึ้นกล้อง นะเอ่อเอาเป็นว่าพี่หมีขออนุญาตแกะสีเขียวแล้วกันนะน้องๆนะอ่ะมาเดี๋ยวที่ดูหน้ากล่องสีน้ำเงินก่อนกล่องที่เราไม่แกะนะหน้ากล่องนะต้องบอกว่าสำหรับนี้เนี่ยให้น้องๆจินตนาการเป็นเหมือน Theory อีเลฟเว่นนะครับผมก็คือทั้งกล่องเนี่ยมีการฉลุรูหมดเลยแบบเขาเรียกว่าเป็นลวดลายหมดเราลูบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสัมผัสได้เลยว่าตรงเนี้ยเป็นร่องลายของกล่องเลยนะผม Sacred Fire เนี่ยตรงเนี้ยก็คือจะชัดมากเลยนะครับผมกล่องก็คือจะไม่ได้พิมพ์เรียบแบบ เรียบจ๋าเหมือนที่เราเคยเห็นนะแต่มันจะมีการพิมพ์นูนขึ้นมาด้วยนะครับผมอันนี้ด้านหน้ากล่องจะประมาณนี้ด้านข้างครับตัวนี้ก็จะเขียนว่าเป็น Sacred Fire แบบนี้เลย นะครับผมส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเขียน Sacred Fire เหมือนกันด้านล่างนะครับตัวนี้ก็จะเขียนว่า Product by Riffle Shuffle นะครับผมส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับผมสำหรับนี้เนี่ยต้องบอกว่าซีรีส์นี้ผลิตเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อย คู่นะครับผมหรือสีละ สองพันเจ็ดร้อย สำรับนะครับแบบนี้แล้วก็ด้านหลังกล่องเนี่ยตรงนี้จะเป็นกล่องหน้าต่างนะ เนี่ยอันนี้คือเป็นเนื้อไพ่เลยนะแต่ที่หมียังไม่รู้ว่าใบนี้คือใบอะไรนะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นกล่องหน้าต่างแบบนี้นะครับผมอันนี้สีน้ำเงินนะจ๊ะทีนี้มาดูสี เขียวกันอุ้ย มาดูสีเขียวกันนะครับผมสีเขียวเหมือนกันเลยทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็คือเป็น Sacred Fire ก็คือพิมพ์นูนแบบนี้เลยนะครับผมด้านข้างก็จะพิมพ์แบบนี้อีกฝั่งหนึ่งก็จะแบบนี้เลย ด้านล่างเหมือนกันนะครับส่วนด้านหลังเหตุผลที่แกะสีเขียวเพราะพี่หมีอยากรู้ไอ้ใบเนี้ย มันเป็นฟอยล์สีทองน้องเห็นไหมอยากรู้แค่นั้นเลยนะครับผมมาทีนี้มาแกะพร้อมกันนะเดี๋ยวอย่างแรกพี่หมีขอทำการ กรีดให้เป็นร่องก่อนนะผมเราต้องหาร่องเราต้องหาร่องของกล่องก่อนนะเพราะไม่งั้นสแตมป์เดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่ามันจะกรีดออกมาไม่สวยนะแต่ทีนี้มันมีซ้อนสองชั้นด้วยสิ อืมโอเคพี่หมีพอเจอละอันนี้มันต้องไล่ลมออกไปก่อนชึบชึบ โอเคมา เราก็ใช้อุปกรณ์คู่ใจของเรานะน้องๆเสาะเข้าไปไม่รู้สแตมป์เหนียวหรือเปล่านะมีสำรับหนึ่งสแตมป์โคตรเหนียวเลย อือหืออื้อหืออื้อหือโอเค มานี่อันนี้คือกรีดแบบ perfect นะพอดีเลยมันก็จะติดกล่องแบบนี้น้องๆอ่ะตรงลิ้นกล่องนะจ๊ะตรงนี้ก็จะ เอ่อไม่ได้พิมพ์เอ่อเป็นพิมพ์ฉลุลายเหมือนกันนะแล้วก็ด้านในกล่องอุ้ยตรงนี้มีเหมือนน่าจะพิมพ์พิมพ์ข้างในทั้งกล่องนะ แบบนี้เวลาเราแกะกล่องทั้งกล่องแบบฉีกกล่องออกมาเนี่ยก็จะเจอลายแบบนี้นะแต่ไม่แนะนำนะเพราะถ้าน้องฉีกกล่องออกมาเนี่ยมันเก็บไม่ได้นะไม่มีที่เก็บนะอ่ะมาทีนี้มาดูกันข้างใน โอ้โหเสียงแววๆอ่ะอันนี้คือตรงลิ้นกล่องนะลิ้นกล่องก็จะเป็นเหมือนลายหัวกะโหลกนิดนึงนะน้องๆอ่ะเนี่ยข้างในกล่องก็คือ เฮ้ยมันทำสวยนะ detail มันดีมากเลยนะมันเหมือนแบบเราส่องแบบส่องเข้าไปในกล่องอ่ะเห็นต้นมงต้นไม้นะเอ้ยอันนี้สวยอันนี้ detail สวย นะ มาเชิญนี้ใบแรกก่อนกันนี่นะครับผมใบนี้คือ ปกติไม่มีอะไรเลยนะครับผมอันนี้เป็นเหมือนใบแถมที่ทำให้กล่องมันดูสวยนะซึ่งข้อดีมันคือพี่หมีว่ามันกันมันกันตัว ตัวไพ่อะไม่ให้ไปโดนตัวไพ่โดยตรงนะเออมันเป็นพลาสติกนะเนี้ย อ่ะแบบนี้นะครับผมอ่ะมาเที่ยวนี้มาดูด้านหน้ากันโจ๊กเกอร์นะครับผมเดี๋ยวมีขอดูโจ๊กเกอร์ก่อนนะกับมีกี่ใบเอ่ยเดี๋ยวขอดูก่อน โอเค เพราะฉะนั้นสำหรับนี้นะมีแค่โจ๊กเกอร์นะจ๊ะน้องๆมา โจ๊กเกอร์นะครับผมสองใบตรงนี้ก็จะเป็นแนวเหมือนแบบเออเขาเรียกว่าเป็นโจ๊กเกอร์เลยนะเป็นโจ๊กเกอร์ถือคบเพลิงนะสองใบเลยนะครับผมนี่คือตัวตลกเลยนะอ่ะมา มีแค่เท่านี้เลยนะก็คือมีใบใบฟอยล์ใบนี้นะครับผมที่แปะข้างหลังนะแล้วก็โจ๊กเกอร์สองใบ แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับสีเงินคงไม่ต่างกันน่าจะเหมือนกันนะอ่ะมาเช่นนี้ดูด้านหน้ากันด้านหน้าไพ่นะครับผม Ace โพดำนะครับผมจะเป็น jumbo pip แบบนี้เลยไม่เรียกว่า big นะนี่คือจัมโบ้นะเต็มเต็มเลยนะแล้วก็ตรง corner pip เนี่ยตรงมุมตรงนี้เนี่ยจะปริ้นให้แบบเป็นแบบเล็กๆนิดนึงนะให้แบบดูน่ารักน่ารักนิดนึงนะผมมา อ่าสองนะครับผมตรงนี้จะลง detail นะน้องๆในโพดำเนี่ยจะลง detail เป็นสีเขียวๆด้วยนะไม่รู้ในกล้องเห็นไหมสามนะครับผมสี่อ่ะไปเร็วๆเลย ลง detail หมดเลยนะแจ็คนะครับผมอ่าตัวนี้ก็เป็นทหารนั่นแหละ Queen นะครับผม ก็เล่น detail เป็นสำรับ Sacred Fire นะแล้วก็ King นะครับผมตัวนี้ นะครับผม A ข้าวหลามตัดเหมือนกันเลยนะครับผมก็คือเล่น detail แบบนี้หมดเลยนะครับผมแจ็คนะครับผมแบบนี้ Queens แล้วก็ King นะครับผมแน่นอนนะแจ็ค Queen King เขาจะดีไซน์เป็น สิบสอง character นะน้องๆไม่ไม่เหมือนกันนะ King นะครับผมอันนี้ King ดอกจิกนะ Queen ดอกจิกนะครับผมแล้วก็แจ็คดอกจิกนะจ๊ะ เอ่อส่วนข้างด้านในเนี่ยมันก็จะคงเอ่อเขาเรียกว่าทำไปเล่นลายไฟหมดเลยเนาะ แล้วก็ดอกสีแดงแต่ดอกสีแดงเนี่ยเป็นดอกสีเขียวนะน้องเออลืมพูดไปเลยดอกสีแดงเนี่ยเขาดีไซน์เป็นสีเขียวนะจ๊ะสำหรับนี้นั่นหมายความว่าถ้าสีน้ำเงินน่ะน่าจะแสดงเออน่าจะดีไซน์เป็นสีน้ำเงินหรือไม่ก็เป็นแดงตัดน้ำเงินไปเลยนะเพราะอันนี้พี่หมีไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่ะแต่ดอกไพ่ก็คือประมาณนี้นะ Jack Queen King นะครับผมอ่าโอเคประมาณนี้แล้วก็ A หัวใจเป็นจัมโบ้แบบนี้เลยนะครับผมอ่ะมาดูหลังไพ่ก่อนเมื่อกี้เราไม่ได้มองชัดเลยหลังไพ่เนี่ย ต้องบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ one way น้องๆมันเป็น two มันเป็น two way ปกตินะพี่หมีขอดูก่อนอ่ะเป็น two way นะครับผมปกติไม่ใช่ one way นะอ่ะแล้วหลังหลังไพ่เนี่ยเขาดีไซน์เป็นเหมือนแบบประตูสวรรค์กับประตูนรกอะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะเออเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครที่ชอบแบบเก็บงานหรือชอบไพ่ในตระกูลที่ดีไซน์อะไรเป็นหัวกะโหลกดีไซน์อะไรที่เป็นแบบสวรรค์นรก อะไรประมาณนี้พี่หมีคิดว่าสำหรับนี้น่าตอบโจทย์น้องๆนะ นะครับผมแล้วก็ความแข็งของไพ่ตัวนี้โอเคเลยนะเกรด River Suffer อย่างที่อย่างที่บอกนะว่าเกรดมันค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะผมค่ายนี้นะเป็นค่ายอีกค่ายหนึ่งที่พี่หมีบอกเลยนะว่าโอ้ช่วงหลังนี่มาแรงมากสำหรับนี่ เจ๋งๆเพียบเลยนะเบียดเบียดค่ายดังๆหลายค่ายไปไม่ว่าจะเป็น Illusionist เองหรือจะเป็นของ Theory Eleven เองนะที่ตอนนี้ Theory Eleven เนี่ยหันไปผลิตให้กับทางค่ายหนังเยอะซะส่วนใหญ่นะแต่นี้จะเป็นค่ายเหมือนแบบอารมณ์ประมาณเออเขาเรียกว่าเป็น Kickstarter นะคือดีไซน์อันไหนสวยเขาก็จะไปซื้อดีไซน์ของคนที่ออกแบบมาแล้วก็มาผลิต ขายนะจ๊ะน้องๆประมาณนี้อันนี้ Sacred Fire นะ นี่ สวยส่วนตัวชอบนะครับผมเอาเป็นว่า อี พี นี้รีวิวไพ่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะน้องๆแล้วก็เหมือนเดิมถ้าถ้าใครอยากจะเป็นเจ้าของสำรับนี้นะสามารถสั่งซื้อทางช่องทางแอปส้มแอปดำเลยนะครับผมหรือแอปเขียวก็สามารถพิมพ์มาได้บอกพี่หมีครับผมอยากได้สำรับนี้ราคาเท่าไหร่นะอะไรประมาณนี้พี่หมีรีบตอบให้นะจ๊ะผมถ้าใครชอบการรีวิวไพ่แบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม อี พี หน้าพี่หมีจะพาไปดูสำรับไหนมาดูกันหรืออยากให้พี่หมีรีวิวสำรับไหนเนี่ยก็พิมพ์บอกพี่หมีไว้นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะฝึกกดไงเยอะนะจ๊ะไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด subscribe นะครับ